สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับหมอลำเสียงวิหคปีที่สามทุกท่านทุกคนนะคะ วันนี้มามิจะนำเสนอนะคะ บุคลากรทีมงานหมอลำเสียงวิหคว่ามีใครบ้างนะคะ ทุกคน ว้าว คนแรกเลยค่ะ บอสนุนะคะ ยังอยู่พานิชพลยังอยู่นะคะ เป็นบอสคนแรกนะคะ ของหมอลำเสียงวิหค ต่อมาก็เป็นบอสตั้มค่ะ บอสพี่ตั้มพิรุณกรนะคะ ยังหล่อเหลาเหมือนเดิม แล้วก็มาเป็นบอสหนุ่มของเราผู้แข็งแกร่งมากด้วยความสามารถบอสนกพงศกรนั่นเอง ของคู่มากันเอกคู่ใจค่ะ น้องยูกิเพ็ญผกานะคะ อย่างน่ารักเหมือนเดิมเป็นคู่จิ้นที่ลงตัวมากนะคะ ทุกคนฤดูกาลนี้อ่าสุดยอดในร่ำเรืองต่อก่อนหาเรื่องลวดเด้อพี่น้องเด้อนะคะ มีใครยังอยู่ยังไปนี่มาแล้วพระเอกหนุ่มผู้น่ากอดพี่ออสบุญชรินนะคะ มากด้วยความสามารถยิ้มหวานเสียงดีไพเราะเพราะพริ้งนะคะ ตามมาด้วยนางเอกเจ้าน้ำตาค่ะ คุณพัชราพลล้ำนะคะ แม่พัดของเฮานี่เองนะคะ พี่พัดน้องพัดนะคะ มีใครอีกว้าวว้าวมานาเด็กก็มูทนีใส่แอปอย่างเนาะมามีประกายดาวก็ยังอยู่นะคะ ทุกคนเราชมบทบาทนะคะคุณอ้อนอัชราก็อยู่เช่นเดิมนะคะ ตามมาตามมาใครเอ่ยว้าวว้าวว้าวน้องโบณัฐวรรณนะคะ คนสวยหุ่นดีมากด้วยความสามารถยังอยู่ค่ะไอเอ่ยไอเอ่ยว้าวเจตุ้นเคียงหมูหรือน้องเอกวีรศักดิ์นะคะ ว้าวนะคะ รอดูติดตามผลงานบทบาทในปีนี้นะคะ เจเรนูซอเรนูโดยคุณก๊อฟเกษม โอ้รอเอาการตัวหนุ่มเกาหลีนะคะอาหาคุณก๊อฟก็อยู่พระเอกน้อย น้องแบมแบมของเราธนวัฒน์แบมแบมก็อยู่นะคะ ปีนี้เก่งขึ้นมากมายรอติดตามชมนะคะ พร้อมด้วยน้องแม็กสุริยาปีนี้ทราบข่าวมาว่าเต้นด้วยนะคะ ควงคู่มากับสาวเก๋สุภัตรานะคะนางเอกเชื้อชนีเก๋สุภัตราค่ะ พระเอกแม็กกับสาวเก๋มาเป็นคู่เลย นี่ สาวหล่อของเราน้องแพรวธิดานะคะ มาความสามารถได้หลายบทบาทหลายลีลานะคะ มาแล้วมาแล้ว ว้าว ลูกนี้ก็สวยงามนะคะอ้าว โอ้โห หุ่นดีน่ารักนะคะ น้องเบลล่าสะอ่อนวอนซ่อนศาสตร์เพิ่นว่าโอ้ยซื้อย่าหลายนะคะนางเอกมากความสามารถตามมาด้วยน้องฟ้าใสนะคะ น้องฟ้าใสนี้ก็เก่งเหมือนกันนะคะนางเอกดีกรีนางเอกดาวตลกปวกห้านะคะ มาด้วยน้องเบลล่าภาวินีค่ะ น่ารักยิ้มหวานนะคะ เสียงใสแจ้วน้องคนนี้นะคะ พระเอกเสกเวทมนต์โอ้รอเราเอาการตัวลูกไส้เลยโอ้ยเพิ่นน่ะยิ้มหวานแท้น้อบักหลานะคะว้าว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 ไอลิงไอลิงนะคะ พระเอกแบงค์นนทชัยนะคะ มาเทมาดรอ มุกฮาฮามุกน่ารักของเขาตามด้วยนางร้ายป้ายแดงนะคะ น้องฟ้าชุดามนกัน นักร้องสาวหุ่นดีเสียงดีฟ้าชุดามนนะคะว้าว เจนนี่ สาวลูกครึ่ง มากด้วยความสามารถ ตลกโปกฮา มานะคะเซ็กซี่เซ็กซี่จูรี่หรือเจนนี่นะคะพระเอกหนุ่มนะคะน้องชัดนะคะเป็น costume เป็นช่างแต่งหน้าให้อีหลายุกิด้วยนะคะเออนี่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 พระเอกบาสนะคะบาสทิตินันน้องไส้หลาของพระเอกแบมแบมนะคะน้องบาสทิตินันนะคะน้องอินดาวราริกานะคะอิงดาวดาริกาก็มากด้วยความสามารถสวยเสียงดีนะคะตาหวานในตาแขกค่ะบอสตามมากับใครโอ้หนูเล็กหนูใหญ่นี่เองนะคะน้องหนูเล็กร่วมทีมงานเป็นปีแรกฝากด้วยกันแล้วกันนะคะทุกคนเสียงดีค่ะตามมาด้วยป้าพระเอกเด็กปั้นตัวนี่นะคะบาบอกบาบอกกะฮูนะคะน้องโอนะคะลีโอค่ะโอยิ้มบานแต่น้อมวิตลกมากด้วยความสามารถพี่ฝ่ายทองยองใหญ่ก็ยังอยู่เช่นเดิมนะคะมาด้วยกำนันแพ้กำนันแพ้โอ้สุดยอดนะคะ กำนันแพ้ผู้มากความสามารถต่อตามมาด้วยสาอีนางสาพี่น้องอีนางสาโอ้ยมาในชุดมาดเข้มแต่นอสานี่ค่ะนี่มาสร้างสีสันความมวลก็ซื้อในพี่น้องเด้อนะคะปีนี้เป็นปีที่สามหมอลำเสียงหกรับรองว่าปังแน่นอนค่ะนะคะก็ได้เห็น ชมหน้าศิลปินที่ร่วมสร้างสรรค์ปีที่สามแล้วนะคะและก็ยังมีอีกหลายคนที่มามิยังไม่ได้เอามาลงนะคะนี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะคะฝากติดตามด้วยนะคะ